มาดูสาเหตุนะที่ทำให้แหวนลูกสูบมันสึกหรอไวนะครับ ครับสังเกตดูว่ามันจะมีร่องแหวนอยู่นะครับมีสามร่องนะครับ หนึ่งสองสามนะครับ อ่าทีนี้ถ้าเราใช้งานไปนานๆนะครับ มันจะเกิดการอ่าอุดตันนะครับอุดตันตรงไหนนะครับ <laughs> นี่ครับมันมีรูอยู่ใช่ไหมสังเกตรูฮะ มันมีรูอยู่ถ้าใหม่ๆไม่เป็นไรนะครับถ้าใช้งานไปนานๆนะครับมันจะเป็นยางเหนียวๆฮะเป็นคราบมามาอุดรูไว้นะ อุดรูเนี่ยครับทำให้ ทำให้น้ำมันออกมาไม่ได้นะครับ ทำให้น้ำมันออกมาหาแหวนตรงนี้ไม่ได้นะครับ เมื่อน้ำมันออกมาไม่ได้นะครับลูกสูบมันก็แห้งนะครับ สูบแห้งก็ในกระบอกสูบก็จะแห้งครับเกิดการเสียดสีนะครับ ทำให้มันสึกหรอไวนะครับนะ เพราะฉะนั้นเราต้องถอดออกมาฮะ เมื่อมีโอกาสถอดนะครับ <coughs> ไม่ว่าจะด้วยเหตุใดก็แล้วแต่นะครับ ถ้าถอด เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่อะไรก็ว่าไปนะครับผม ให้แย่ดูนะครับแย่ดู เนี่ยเห็นไหม อันนี้แย่บนโลกนั่นไงตันแล้วเนี่ย ข้างนี้ตันหมดเลยสามรูสี่รูมีกี่รูเนี่ย มีหนึ่งสองสามสี่ ข้างนี้มีสี่รูอ่ะ แย่ไม่ลงเลยนะตันหมดเลย อ่ะด้านนี้มีหนึ่งสองสาม สี่รูเออสี่รูเนาะ อ่าน่าแย่ดูนะ ปั๊บเข้าไปนะ นี่ครับ นี่ครับ ต้องให้มันทะลุอย่างนี้นะครับ อ่ะ ไปแย่ดูแล้วกันนะ <laughs> รูตัน <laughs> รูตันน้ำมันไม่ออก <laughs> โอเคครับ ต้องไปแย่ดูนะของเจ้าตันบอ <laughs> อันนี้เป็นเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับ รุ่นอื่นไม่แน่ใจว่ามีรูหรือเปล่านะครับ แต่ถ้ามันมีแหวนอย่างนี้นะครับ แต่ถ้ามันมีแหวนอย่างนี้มันมีรูนะครับ เขาเรียกแหวนน้ำมันนะ โอเคครับจบ